สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจน 10 ลิตรนะครับยี่ห้อ LONGFIAN หรือโมเดล J10 นะครับตัวนี้เราเปิดกล่องมานะครับก็จะเจอกับตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ก็คือจะเป็นตัวนี้ชุดกรองตัว spare part นะครับแล้วก็สายไฟ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องชุดพ่นยานะครับแล้วก็จะมี cannula 2อันอยู่ในนี้นะครับอันนี้อันนึงแล้วก็ตัวนี้ตัวนึงนะครับตัวนี้จะเป็นที่เก็บของด้วยนะครับ ถ้าเกิดก่อนจะใช้งานอันดับแรกนะครับเขาจะมีป้ายโชว์ตรงนี้เลยเป็นติดไว้นะครับตัวนี้จะเป็นให้บอกว่า ตัดเข็มขัดข้างล่างตัวสีแดงนะครับด้วยการใช้กรรไกรนะครับ ล้วงเข้าไปตัดพอดีผมตัดไว้แล้วแหละครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลย นะครับดึงออกไปทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับหลังจากที่เราตัดทุกอย่างออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะตัวนี้ครับเติมน้ำก่อนละกันตัวนี้จะเป็นแบบเกลียวนะครับเราคลายออกมา ตัวนี้นะครับเปิดฝา ตรงกระบอกเนี่ยครับเขาจะมีขีดบอกอยู่ว่ามีแบบว่ามินหรือแม็กซิมัมนะครับเขาจะมีแบบ ขีดบอกระดับน้ำนะครับ แต่เราเติมแค่ ระดับกลางนะครับผมก็คือประมาณครึ่งกระบอกนะครับ ง่ายๆอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างแล้วก็อย่าให้สูงกว่าขีดบนนะครับวิธีการใช้น้ำ sterile water นะครับผมต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับ เติมเสร็จปิดฝานะครับ ตัวเนี้ย เวลาใส่ก็คือให้ตั้งกระบอกนี้นะครับให้ตัวรูเนี่ยชี้ออกไปข้างนอกนะครับผม แล้วก็หมุนตัวนี้เข้านะครับ ตอนหมุนเข้าก็ให้ดูดีๆอย่าให้ปีนเกลียวนะครับผมแล้วก็ ไม่ต้องแน่นมากแค่ตึงมือนะครับ ปึ๊ก แค่นี้พอนะครับหลังจากเราใส่กระบอกน้ำเสร็จแล้วตัวนี้นะครับจะเป็นสายไฟ จะเสียบอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ เราจะเสียบตรงเครื่องก่อน แล้วค่อยไปเสียบกับตัว ปลั๊กไฟนะครับ หลังจากเราต่อเสร็จปุ๊บก็เสียบไปเลยตึ๊บนะครับ หลังจากเราต่อทุกอย่างเสร็จแล้วก็เครื่องก็พร้อมใช้งานแค่เปิดสวิตช์นะครับเครื่องก็จะทำงานทันที นะครับ แล้ว ตัวปุ่มสีดำตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบหมุน จะเป็นวอลลุ่มความแรงของลมนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บวกกับลบบอกอยู่ ถ้าเกิดเราหมุนไปทางบวกเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นหมุนไปทางลบมันก็จะน้อยลงเครื่องตัวนี้สามารถให้แรงลมได้ จาก1ถึง10 ลิตรเลยนะครับผมตัวนี้ หลังจากเราตั้งเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะใช้สาย cannula เนี่ยต่อ นะครับด้านท้ายต่อตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปให้กับคนที่จะใช้งานได้เลยนะครับผม ง่ายๆเลยการใช้งานตัวนี้นะครับ ทีนี้สมมติเราใช้งานเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับต้องการดูแลความสะอาดหรือว่า maintenance นะครับผมตัวนี้เราเก็บสายตัวนี้ก่อน แล้วก็ปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่อง แล้วก็ชักปลั๊กออกก่อนนะครับ แล้วด้านข้างสองข้างเนี่ยเขาจะมีตัวกรองฝุ่นนะครับ ตัวนี้ครับเราเปิดขึ้นมา มันจะมีตัวล็อกอยู่สองใช้มือสองข้างเปิดปุ๊บ เราจะเจอกับตัวฟองน้ำสีดำๆนะครับตัวนี้สามารถสไลด์ออกมาอย่างนี้เอาไปล้างได้นะครับ แล้วก็ต้องทำให้แห้งก่อนใช้งานนะครับสองข้างเหมือนกันเลยแล้วตัวนี้ก็จะมีตัว spare ให้อีก2อันสมมุติว่าล้างอันนึงแล้วยังไม่แห้งต้องการใช้งานต่อแล้วก็เอาตัวที่เขาให้ spare มาเนี่ยใส่แทนได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องล้างอย่างน้อยทุกๆอาทิตย์นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงจุดสำคัญเลยตัวนี้จะเป็นตัวกรอง ข้างในนะครับเขาจะอยู่ในนี้แล้วต้องเปิดฝาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงตัวหนึ่งนะครับคลายน็อตตรงนี้ โอ้นี่ครับ ก็จะเป็นน็อตตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับระวังน็อตหายด้วยนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ในนี้เขาจะมีกระบอกสีขาวๆอยู่ครับอยู่ซ้ายขวานะครับตัวนี้เราจะเอามือล้วงเข้าไปนะครับบิดไปทางซ้ายนะครับปึ๊บแล้วก็ดึงออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสองอันเลย บิดตึ๊บ แล้วก็ดึงออกมา ไอ้ตัวนี้นะครับเราถ้าเกิดเราใช้งานทุกวันเนี่ยควรจะเช็คทุกๆ3เดือน ถ้ามันดำมีฝุ่นก็เอาไปล้างนะครับ แล้วก็ถ้าแห้งก็เอากลับมาใส่แต่ว่าถ้ามันเป็นขุยหรือว่าเสียหายครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอันใหม่ที่เขาให้มาได้เลยนะครับผม จริงๆควรเปลี่ยนทุกๆ8เดือนถึง1ปีนะครับอยู่ที่เราใช้งานหนักแค่ไหนนะครับแต่ว่าควรจะเช็คทุกๆ3เดือน นะครับหลังจากที่เราตรวจเช็คหรือทำความสะอาดเรียบร้อยหรือเปลี่ยนนะครับแล้วก็เอาใส่กลับเข้าไป นะครับให้มันตรงล็อกนะครับ ถ้ามันลงล็อกปุ๊บแล้วก็บิดไปทางขวานิดนึงให้มันกรึบนึงครับ ประมาณนี้นะครับ2อันเลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นเราก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงหมุนเข้าไปนะครับ จริงๆต้องใช้ไขควงตัวสั้นแต่ของผมยาวไปหน่อยครับ โอเค เท่านี้นะครับผมวิธีการดูแลอย่างภายนอกเครื่องแล้วก็สามารถใช้ผ้าหมาดๆเช็ดได้นะครับ แต่ว่าอย่าใช้แอลกอฮอล์หรือว่าน้ำยาที่แรงไม่งั้นจะทำให้พลาสติกเหลืองไวนะครับผม นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการใช้งานเครื่องออกซิเจน 10 ลิตร โมเดล 10 J10 นะครับผม